ข้อควรปฏิบัติ สี่ ข้อในวันมาฆบูชา การทำบุญตักบาตร เตรียมเครื่องอุปโภคบริโภค อาหาร สดแห้ง ครบหลักอนามัยหรือโภชนา ครบห้าหมู่ จะทำให้จิตเรามีความสดชื่นสบายใจ มีความเมตตาโอบอ้อมอารี ก็จะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น การรักษาศีล การรักษาศีลเป็นหลักพื้นฐานของชาวพุทธ ไม่ว่าชาวพุทธจะอยู่ในสภาวะใด เราก็ถือว่าการรักษาศีลห้านั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด การฟังธรรมหรือฟังเทศน์ ในข้อนี้เราสามารถทำได้ง่ายๆ จะทำที่บ้านหรือไปวัดก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าวิธีไหนก็ทำบุญสำหรับการฟังธรรมได้ ทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท การเวียนเทียน เชื่อว่าข้อนี้ถือเป็นข้อปฏิบัติของชาวพุทธทั้งหลาย ปฏิบัติโดยการเวียนเทียน จะเกิดขึ้นในช่วงมาฆบูชาในเวลาสองทุ่ม จะต้องเตรียมดอกไม้และธูปเทียน จะเวียนรอบพระอุโบสถจำนวนสามรอบทางขวา ตามเข็มนาฬิกา บางวัดจะมีการเทศนาก่อนถึงเวลาเวียนเทียน หลังจากครบสามรอบแล้ว ก็จะเข้ามากราบพระในอุโบสถเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีของวันมาฆบูชา